ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ป่าไซซิ่ง Channel ครับ วันนี้เรามาเจอกันที่ ep สอง นะครับ วันนี้ เรามาขับรถทัวร์ที่เกม Bus Simulator อินโดนีเซียนะครับ ผู้โดยสารอาจจะรออยู่เราก็จะรีบไปนะ เราก็จะมาดูรถก่อนเลยนะ นี่ครับรถ และนี่ก็เป็นรถผมนี่เองนะครับ ซึ่ง ผมไม่ได้อยู่คันสีดำนะครับผมอยู่คันนี้ฮะ ไปแล้วก็จะไปกันนะครับ ผู้โดยสารก็จะมีอยู่ สี่สิบสอง คนนะครับผม แล้วก็จะไปกันเลยนะครับ ไปกันเลยครับ เริ่มออกเดินทางกันแล้วครับ เริ่มออกเดินทางกันแล้วยู เริ่มออกเดินทางกันแล้วครับ ไปแล้วก็จะไปรับผู้โดยสารนะครับ เดี๋ยวหารับผู้โดยสารก่อน อุ้ยอุ้ยโทษครับโทษครับ นี่ผู้โดยสารเราก็จะรับตรงนี้นะครับ จึ๊บ อ่า ตั้งแต่ ep แรกตอนนี้ ep สองนะครับ ไม่รู้แหละถึง ep ไหนกันแน่ครับ เดี๋ยวรอติดตามนะครับ ไปไปไป ผู้ติดตามใน TikTok นี่ก็ หกสิบห้า คนแล้วนะครับ ก็อย่าลืมติดตามผมด้วยนะ ขอบคุณครับ YouTube นี่ ก็ก็ยังโอเคอยู่ครับ แล้วก็จะไปนะครับผม หิวข้าวจังเลยหิวข้าวจังเลย หิวข้าวจังเลย หิวข้าวกะเพราไก่ หิวข้าวจังเลยไม่มีร้านสะดวกซื้อละ ช่วงนี้น่าจะปิดมั้งโควิด สิบเก้า นี่ขอความร่วมมือ กับชนกับชน แถวนี้มันมีร้านอาหารเนี่ยเนี่ยตรงนี้เขาขายเสื้อผ้าเนี่ย ซื้อเสื้อผ้าก่อนปะ เชิญขึ้นได้เลยครับ เดี๋ยวเรารถไหล เรายังไม่ต้องปิดประตูนะเพราะว่ายังมีผู้โดยสารอีกข้างหน้านะ เราก็จะเปิดไฟนะครับผม ตอนนี้มีตังอยู่สองแสนนะเพิ่งเอาไปซื้อรถคันนี้มาแต่ก็เสียดาย เดี๋ยวรอมีตัง มีตังสามถึงสี่ล้านก่อนแล้วค่อยซื้อรถสองชั้นกับรถคันหนึ่งอ่ะ ทีนี้เราก็จะรวยเลย รวยรวยทั้งก็ รวยแม้กระทั่ง เจ๊ตักเจ๊นุช เจ๊นุชสาวบางเตยเฟื่องระดาใครอะไรก็ช่างนี่พิมรี่พายช่วงนี้ก็ยังกินพริกทอดกรอบอยู่เหมือนเดิมเลย อร่อยดีฮะแต่ว่าเปลี่ยนรถคันมาใหม่แล้ว ซึ่งรถก็จะค่อนข้างเท่นะตรงนี้มีอะไรไหมเนี่ย ตรงนี้ไม่มีสัญญาณไฟแล้วก็จะยาวกันไปนะ ตรงนี้ไม่มีสัญญาณไฟเฮ้ย เฮ้ยว่าจะซื้อแอปเปิลอ่ะ เฮ้ยอยากกินแอปเปิลว่ะ แต่ชมพู่ไม่อยากกินเลย ปกติยายผมชอบกินนะ แต่ผมอยากกินแอปเปิลมากกว่า เราก็ไม่ต้องปอกเปลือกก็ได้นะ แล้วแต่ที่อยากจะกินนะฮะ ชึบมีอยู่สามคนนะ ป่านนี้ออกมาดึกๆก็ยังมานะ เชิญขึ้นได้เลยครับ อย่าลืมฉีดเจลแอลกอฮอล์ล้างมือด้วยนะ ขอบคุณครับ อืม ไปกันหรือยังเนี่ย อ้าว ก็คิดตั้งนานว่าผู้โดยสารไม่ขึ้นอีกคนหนึ่งอ่ะ เราก็จะไปกันนะครับ เออ ก็คิดตั้งนาน เออ รวยครับรวย ไม่คุยเสียเวลาฮะ ไม่คุยเสียเวลาเราก็ไป นี่สัญญาณไฟ เราก็ฝ่าไปก็ได้นะ อุ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวรับผู้โดยสารก่อนแล้ว แล้วลงรถเลยดีกว่าวะ เปิดประตูทิ้งไว้งั้นแหละ เดี๋ยวเราลงไปซื้อของแป๊บเอ้ยเจ๊ ไออะไรอะ ไอเจ๊ตักอะ เจ๊ตักเพื่อนไอเจ๊โน้ตน่ะ สนิทกันนะ เท่าที่ผมสังเกตได้เขาสนิทกันนะ แล้วตอนนี้ผมก็มาขับรถทัวร์เป็นรถหนึ่งล้านซับระดาเวิลด์อะ เออตอนนี้อ่ะ ปกติเจ๊นุชเขาขับรถสี สีบอลนี่ว่า แล้วก็รถเก๋งคันใหญ่ๆ ไม่ได้เป็นรถตู้นะ เจ๊ตาขับรถตู้มากกว่าเอ้ยเอ้ยลองซื้อน้ำกระเจี๊ยบไหม ขวดละสิบบาทอะ เออ อ่ะ อร่อย อ้าย เอากินรองท้องก่อนเนาะ เพราะว่าหิวข้าวจะตายไม่มี ไม่มีอะไรกินละ เราก็จะไปกันนะฮะผม เราก็จะไปแล้วนะฮะ เราก็จะเริ่มออกเดินทางกันอีก เนี่ย แวะซื้อของอีกแล้ว ไปไป เดี๋ยวจะโดนเจ้านายไล่ออกครับ ต้องรีบไปส่งผู้โดยสารก่อนนะ อย่าเพิ่งซื้อของเลย ว่าจะซื้อ ซื้อขนมกินรองท้องซะหน่อยมี น้ำกระเจี๊ยบอีกแล้ว ขวดเล็กๆเอง สิบบาท เอ้ยมีไอติมด้วย แต่กินไม่ได้ฮะ เดี๋ยวละลาย ละลายใส่รถเปื้อน เปื้อนเลยฮะ
ไอเทมใหม่ฮาโรโรรสสาหร่าย
โฆษณา โฆษณา เอ้ย โฆษณาอีกแล้วนะ ไม่มีอะไรจะกินแล้วแถวนี้ก็ไม่ค่อยเห็นซุปเปอร์มาร์เก็ตสักเท่าไหร่นะ เออ หิวข้าวก็หิว อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวขอโทรศัพท์แป๊บ เอ้ย อุ้ย ขอโทษครับ อุ้ย โทษ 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 ขอโทษนะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจนะฮะ เดี๋ยวไปจ่ายค่าเสียหายนะฮะ ค่าเสียหายเท่าไหร่ไม่รู้ น่าจะประมาณแสนหนึ่งอ่ะ เออ ขอโทษนะครับ ไม่ได้ตั้งใจครับ เฮ้ย ไม่ได้ผ่อนคันเร่งเลยอ้าว ตกอีกอืมเสียตังค์ก็เสียเสียก็เสียไปโลด บ่เป็นหยังดอก ตังบ่เสียดอกพี่น้อง บ่ต้องย่านว่าเงินเสียเหลืออยู่สองแสนคือเก่า มีเงินสองแสนรถยังติดคือเก่าเราก็สิอ้อมทางนี้นะครับ เราก็จะอ้อมทางนี้ไปนะครับ นั่นไงเจตัก เออ ทางนี้ได้ไหมเนี่ย ผมว่าจะไม่คู่นะ นั่นไง ไอ้รถทัวร์คันนี้มันบีบแตรใส่ บัตตี้ ดีเพื่อนว่าไง ทำไมอะไรยังไง ฮะ ไปไปไป มีมอเตอร์ไซค์ซิ่งด้วยครับ กี่นาทีแล้วเนี่ยหกนาที ส่วนผู้โดยสารก็มีเต็มละทางนะ ป่านะ ป่านะจังไว้ เออ หกสิบสองคน เชิญขึ้นได้เลยครับขึ้นแต่ละหลังกันเลยอะ ข้างหลังข้างหลังเราต้องเบรกแบบไวๆแล้ว อันนี้เบรกช้านิดนึงอ่ะ ผู้โดยสารขึ้นแต่ล่างกันเลยครับ มันต้องมันต้องขึ้นให้มันได้ balance กันดิ ไม่ได้ balance ได้ไงครับโอ้ไปก็จะยินยางมันไปนะ รวย เดี๋ยวก็รวยแล้วเนี่ย เดี๋ยวมีตังสี่แสสี่ล้านก่อนแล้วค่อยซื้อรถคันใหม่เนาะ ตอนนี้ยังไม่ต้องซื้อหรอกเดี๋ยวเงินหมดนะเดี๋ยวไม่มีเงินกินข้าว เดี๋ยวไม่มีกับข้าวกินนะบ้านยิ่งไม่มีอยู่ เดี๋ยวก็รวยแล้วฮะอีกอีกไม่กี่บาท อีกไม่กี่บาทกี่เพียนนะฮะ เงินอินโดนีเซีย รถคันน่าจะเลี้ยวขวาแล้วนะ เอาฝนตกอีกเออฝนตกฝนตก ด้านล่างกันอีกแล้วไป ไปไปโกครับโก อะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงนะ ถึงหน้าจอนี่ ไป ไปไปไปรีบไปส่งรีบส่งผู้โดยสารก่อน โอ้ กีตักมาทำอะไรนั่นน่ะกีตักมา มาช่วยคนจน จึบ เชิญขึ้นได้เลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวอะไร เชิญขึ้นได้เลยครับอย่าลืมฉีดเจลแอลกอฮอล์ล้างมือนั่งเว้นระยะห่างด้วยนะขอบคุณครับ ไป บีบมัวส่วนเลย จะได้เป็นเพื่อนกันเนี่ย จืบ เบรก ขึ้นด้านหน้ากันบ้าง เชิญขึ้นได้เลยครับ อย่าลืมฉีดเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ นั่งเว้นระยะห่างด้วยนะ ขอบคุณครับ
ตาไปอาบน้ำ
เอา
ไป
ไปอาบน้ำอยู่แล้วเหรอ
เออไป
ไม่ได้
ไม่
ทำอยู่เนี่ย
ไปเลย
เดี๋ยวกำลังทำของเนี่ยจะไป เออ
ให้เวลาอีกห้านาที
ไม่ได้ สิบนาที
สิบนาทีก็สิบนาที
เออ
สิบนาทีเราก็ไปเด้อ
เอาได้ได้ได้ เออ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ไม่ให้คนมาอาบน้ำ อาบน้ำฝนก็ได้ดีกว่าวะ เฮ้ย ลงรถอาบน้ำดีไหม เออ อาบน้ำดีกว่าวะ อาบแบบนี้เลย กลางฝน อ่า สบายดีว่ะ อาเชอาชื่ออาเช โอ้ อาบน้ำกลางฝนนี่สบายตูดจริงๆเลย <laughs> อุ้ย สบายตูด สบายตูด ไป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  เฮ้ย เล่นอีกแล้ว เจตา เห็นตลอดทางเลย แต่ผมคิดว่าเจนุชไปกับเจตักมากกว่า เท่าที่ผมสังเกตได้คือ เป็นเพื่อนกันนะ แต่ว่าไข่ทองเมื่อกี้ก็ไลฟ์สดพร้อมกันนะ แต่ว่าตอนนี้ ยังขับรถทัวร์ และดาโวอยู่เลย นะ แต่ก็ว่าไปนะ เป็นเพื่อนกันนะ เป็นกันตลอด บางทีบางทีก็ยังไม่ชินหรอกเนาะเฮ้ยอะไรอะไรนะ ขายเลยนะ หิวข้าวก็หิว เอ๊ะเดี๋ยวหาร้านซื้อของแป๊บ ขึ้นสะพานขึ้นสะพาน สะพานเว้ยสะพาน ไม่นี่ไม่นี่ ออกก็ได้ไว้ เอา เบรกทำไมวะ เออ เบรกทำไมก็ไม่รู้อ่ะไอ้มอไซค์นี่ อ่ะไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย อึบปืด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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กี่โมงแล้วเนี่ย ตีห้าแล้ว แต่ว่าเวลาเหมือนหกโมงเลยอะ ก็สภาพอากาศ สภาพอากาศเกมนี้มันค่อนข้างไวนะ ไวนะ ไวจริงๆครับเจ้าผม เอ๊ะตรงนี้คืออะไรวะ อ๋อ นี่หมู่บ้าน ซื้อว่ารถมาวิ่งหมู่บ้านเลย เออ นี่มันเมืองอะไรกันแน่เนี่ย ไปไปอู้มีซูเปอร์มาร์เก็ตแล้ว อุ้ยดีใจแล้วครับ แต่ว่า จอดจนสองนะ เออ ตอนนี้แหละ จะจอดซื้อของแป๊บ ซื้ออะไรดีเนี่ย เอ๊ะซื้อ ซื้อไอ้ ซื้อข้าวข้าวผัดกุ้งดีกว่าวะ ไป เงินกล่องละสี่สิบไปไป อันนี้เอาเงินเก่ามาซื้อนะ เงินเก่าที่ไม่ใช่เงินเกมอะ เงินเก่านะ ข้าวผัดกุ้งกล่องละสี่สิบเดี๋ยว เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวส่งผู้โดยสารเสร็จเดี๋ยวจะไปกินข้าวกันนะ กินหมูไม่ได้อยู่แล้วอะ กินหมูไม่ได้อยู่แล้วแต่ แต่ตอนนี้ผมที่ผมพูดอยู่เนี่ย กินกินได้อะแต่เกมเนี่ย เหมือนคนอิสลามอะกินไม่ได้ครับ กินไม่ได้จริงๆนะ กินไม่ได้จริงๆครับ ไป รถคันหน้าสุดเป็นรถหกล้อกระบะดำอะขับช้าสุดนั่นในรถกระบะสีขาวแซงแล้วครับผม แล้วก็จะซอกแซกไปทางนี้ฮะ ว่าขี้เกียจ ขี้เกียจไปทางถนนแล้วเดี๋ยวรถชนกันนะ เอารถชนกันนะครับเราก็เลยไปทางนี้กัน ตอนนี้ผู้โดยสารเจ็ดสิบหกคนนะ โอ้เต็มคันรถเลย เต็มจุกๆเลยครับจุกจิกเข้าไป จะได้เงินเยอะๆจุกจิกเข้าไปครับ อุ้ย อุ้ยเกือบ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 เหยียบมอไซค์ เกือบเหยียบมอไซค์ตายว่ะ อุ้ยเฉียดไอ้รถเลนนู้นอะ รถเป็นรอยไหมเนี่ย รถไม่พังด้วยครับ รถไม่พังด้วยนะ เกมนี้สุดยอดมากชนกันได้อะ โอ้ข้างหน้า เจตาครับชื่อจริงกนกภาษาอังกฤษ อีฟจะโทรจะหน่อย จะโทรฉุกเฉินโทรฉุกเฉินตอนนี้ห้านาทีแล้วนี่วะ เจ็ดนาทีอะ นาทีขึ้นไป ฝนตกเลนอีกแล้วเลี้ยวซ้ายนี่ว่ะ ห้ามเลี้ยวขวาทำไมอะทำไมห้ามเลี้ยวขวา เรา เฮ้ยมาทำไมอะ อ้าวติดเลย ติดเลยเว้ยเอาติดแล้วครับ อ้าว ออกไม่ได้เลย ออกบ่ได้เลย อะไรเนี่ย เออ ขับรถอย่างนี้ก็มีด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาใหม่เอาใหม่ อะไรเนี่ย จริงๆมันเลี้ยวขวาได้แหละแต่ว่ามันต้องไป ข้ามฝั่งอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งอะตรงโน้นอะ แต่ถ้าเราเลี้ยวซ้ายนี่คือได้แต่ว่าเลี้ยวขวานี่คือเราก็ต้องตีวงให้มันไปทางโน้นเนี่ยเนี่ยเนี่ยทางนั้นอะเนี่ยทางเนี้ย เราก็ต้องไปได้เลยฮะวิดูถนนตรงนี้ทีฮะ วิดูถนนตรงนี้ดิ เหมือนเราอยู่บ้าน บ้านหนองผักกะแยงเลยอะเอ้ผมชอบมากครับบ้านภาคอีสานนะ เอ้ผมชอบมาก อารมณ์เหมือน เราอยู่ที่บ้านหนองผักกะแยงเลยอะ เออบ้านหนองอีสานนะแต่พูดภาษากลางไม่ได้เลยฮะ นี่ฮะ อุถนนสุดแคบเลยอะดูดิ อุ้ย เคยดูหนังมนต์รักมนต์รักช่องสามนะ มนต์รักหนองผักกะแยงอะช่องสามนะ แต่ตอนนี้อวสานไปแล้วมีหนังมาใหม่ เอ้ยมันชื่ออะไรว่าแค่รักสลับชะตาน่ะหนังช่องสามอะ หนังช่องสามนะ ช่องสามนะ ตั้งแต่ตอนที่ ไอ้มนต์รักอวสานนะ เฮ้ยเหมือนมากๆ แต่ถ้ามันเป็นหมู่บ้าน บ้านหนองผักกะแยงนะ เฮ้ยมอไซค์ไปนู้นแล้ว ไอ้ตรงนั้นก็ไปได้นะ เฮ้ยจะไปไหม ไปปะไปทางลัดไหม เอ้ยอยากไปวะไป มันเป็นทางลัดไหม ไปไหม ไปปะไปปะ นู่นนู่นให้เลี้ยวขวานะ ให้พี่ไปก่อนเลย ตรงนู้นไปทางลัดนะพี่อยากไปวะ เอ๊ะลองไปดูไหมหมู่บ้านนะ ดูดิ ถ้าเป็นบ้านหนองผักกะแยงมันจะเป็นเป็นแบบพื้นที่โล่งๆแล้วก็เป็นทุ่งนามากกว่าแต่อันนี้หมู่บ้านเต็มไปหมดเลย แล้วก็เลี้ยวทางนี้ก็ได้นะ มันเหมือน มันเหมือนเราเราอยู่บ้านนอกอะ แต่ว่ารถทัวร์ก็มาเยอะอยู่นะที่นี่เนี่ย แต่มันไม่ใช่เมืองแล้วแหละนี่มันบ้านนอกชัดๆเลย บ้านหนองผักกะแยงชัดๆฮะอ้าวเลี้ยวซ้ายอีกแล้วเหรอ เลี้ยวซ้ายเหรอเนี่ยเลี้ยวซ้ายเหรอวิโทษครับโทษครับ โทษนะครับ เออ เราก็จะรีบไปนะ เออให้กูเลี้ยวซ้ายเลย ให้ผมเลี้ยวซ้ายเพื่อ เออ ทางตรงนั้นมันก็แล้วอะ อยากลองวิ่งก็อยากวิ่งอะอยากลอง เป็นคนใดที่อยากลองมากๆ อยากลองมากๆอยากโคตรลองเลย เฮ้ย ป้ายนั้นห้ามเลี้ยวซ้ายอะ จะไปรับผู้โดยสารอะ ไปได้ไหม เกือบไหลว่ะแล้วก็เลี้ยวได้นะแล้วก็ตีโค้งเอาไง แล้วก็ตีโค้งไงครับ อุ้ยอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา เออ เดี๋ยวเรากลับรถแป๊บ เดี๋ยวกลับรถก่อน จะรับผู้โดยสาร ชนหลังคาบ้านไปเลยชน ชน กระจกมันก็ทะลุได้นี่หว่า อ้าวชนผมทำไมอ่ะ อ้าว เออไอ้พวกนี้นี่ เออเดี๋ยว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  เดี๋ยวกันนะกันแป๊บนึง ไป ไปดิพี่ไปดิไปไม่ได้ไปไม่ได้ฮะ แล้วผมก็ติดก็ต้องติดตรงนี้ฮะ เออเอาไงดีวะ เอาไงดีติดกันใหญ่แล้ว เอาแล้วครับเอาแล้ว ติดกันใหญ่เลย วิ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  วิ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  วิชน ชนแล้ววะ วิ อ้าวอ้าว เออ กูงี้ทีมันแต่นานแล้วไอ้เส้นเนี้ยอยากลองอ่ะอยากลองไปทางป่าน่ะ เชิญขึ้นได้เลยครับว่าจะไปเติมน้ำมันซะหน่อย เติมไหม น้ำมันแล้วก็เยอะเลยเยอะนี่ร้อยห้าสิบห้าลิตรนะ บางทีเหลือหกสิบหกลิตรมันก็เยอะอยู่นะเราก็ไม่จำเป็นต้องเติมได้เนาะ เขาบอกว่าประมาณน่าจะประมาณสิบสองลิตรได้อะ แล้วมันก็จะเตือนบอกว่าน้ำมันหมด เชิญขึ้นได้เลยครับ อย่าลืมฉีดเจลแอลกอฮอล์ล้างมือด้วยนะขอบคุณครับ เอารถไหลนี่หว่า รถไหลรถไหล ไป ได้เวลาปิดไฟยังอ่ะ น่าจะได้เวลาปิดแล้วเนาะ เอากดปิด อ่าได้เวลาปิดแล้วจริงๆฮะเอ้ยตอนนี้เจ็ดโมงแล้วอ่ะ ผม เพื่อนๆบางคนบอกว่าพูดพูดกับเพื่อนตลกตลกเขาบอกว่า ตื่น เพื่อนๆบอกว่าตื่นอ่ะ ตื่นตั้งแต่ตื่นตั้งแต่เจ็ดโมงไปถึงโรงเรียนประมาณเจ็ดโมงห้าสิบถึงแปดโมงอ่ะ แต่ว่าตอนวันเสาร์ที่วันอย่างวันหยุดพวกนี้เนี่ยเนี่ยอย่างวันหยุดอย่างเงี้ย ตื่นแต่ตีสี่ตีห้าเลยมาเล่นเกม Free Fire อ่ะ เออเพื่อนๆแบบนี้ก็มีด้วยเนาะ ก็มันเป็นเรื่อง ความความแตกต่างมันก็จะแตกต่างกันไปเนาะความรู้สึกอะเนาะ เพื่อนๆเขาบอกว่าตื่นแต่ตีห้าครึ่งอะ มาเล่นเกม Free Fire อะ ไอตอนนี้ผมก็อยากก็อยากลองไลฟ์สดนะมันไลฟ์ไม่ได้อะ มัน มันแบบว่า มันแบบว่าไอโทรศัพท์มันสามสิบสองกิกกันเนาะ มันก็เลยแบบว่าไม่ค่อยไหวอะ มันต้องเป็นโทรศัพท์ห้าร้อยสิบสองกิกกันเนาะมันถึงจะได้นะครับ เราก็จะ รับผู้โดยสารต่อนะฮะ ไป ชืบ อ่ะ เชิญขึ้นได้เลยครับอย่าลืมฉีดเจลแอลกอฮอล์ล้างมือด้วยนะขอบคุณครับผมยังไม่มีโทรศัพท์ มีโทรศัพท์โนเกียอยู่เครื่องนึง เออ อุ้ยอุ้ย รถชนกันต่อหน้าต่อตาเลยวิเดียวถ่ายขอถ่ายรูปเก็บแป๊บ รถชนกันต่อหน้าต่อตา อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวถ่ายรูปเก็บเอาไว้ก่อน รถชนกันต่อหน้าต่อตาเลย ถ่ายรูปไปเลย save save คืออะไรอะ เอาแกลเลอรี่ดีกว่า แกลเลอรี่กาแล็กซี่นะ ซัมซุงกาแล็กซี่ กาแล็กซี่ฟู ห้าจี save กาแล็กซี่แกลเลอรี่นะ รถชนกันต่อหน้าต่อตาเลย ขอไปคุยดิคุยกับไอ้รถทัวร์ดิ หวัดดีเพื่อน ติดกันเลยว่ะ เฮ้ยรถชนอะไรกัน รถชนอะไรกันถามหน่อย ถามหน่อยดิ เพื่อนทำอะไรมาเนี่ยหลับในเหรอ ชนเหรอเนี่ย ถามมา พี่ถามผมมา ว่าพี่หลับในหรือไม่ พูดแล้วไม่ตอบ พูดแล้วไม่ นี่ พูดแล้วไม่ตอบ เพื่อนทำอะไรมาทำไมได้ชนรถคันนี้กัน เกิดอะไรขึ้น อ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เกิดอะไรขึ้นครับ เกิดอะไรขึ้นถามมา
โอ้ยเกิดอะไรขึ้นถามมาตอบมาเขาว่าถามมา
ถามมาหน่อยครับ
อืมค่ะ
รถชนกันอีก อ้าวชนกันแล้ว ชนกันแล้ว ชนกันแล้วฮะ แล้วผมก็ติดท้ายอยู่นี่แหละ เออ รถชนกันอีกแล้ว สังคมสมัยนี้ อืม เดี๋ยวความมักง่ายเว้ย รถชนกันต่อหน้าต่อตาเลย ไปไปไป เออ อะไรเนี่ย เดี๋ยวได้ถ่ายรูปเก็บไว้ดีก่อน ถ่ายรูปเก็บไว้ เก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน แกลเลอรี่ ไม่ต้องเข้าแกลเลอรี่ละขี้เกียจ ไป แล้วผมบอกว่า พี่ไปขับรถชนอะไรคันนั้น ต่อมา เออ ไปแล้วก็จะไปนะผมเฮ้ยมีทุ่งนาด้วยนะ เฮ้ยเรา เรา เรา เราลงทุ่งนาดีไหม ไปกินข้าวอ่ะ ไอ้ตรงนี้มีท่ารถ แต่ไม่มีคนนะฮะ วิ่งตรงนี้ไปเลย วิ่งตรงนี้ไปเลย เฮ้ย เฮ้ย เราอยู่บ้านหนองมากะแยงจริงๆด้วยฮะ ดูดิ อ้าว ไม่เห็นเสา ไม่เห็นเสาไฟฮะ ไปขออภัยด้วยฮะ นี่เราอยู่บ้านหนองมากะแยงจริงๆด้วย <laughs> ตอนนี้อยู่อินโดนีเซีย ไม่ใช่ประเทศไทย ประเทศไทยเขาบอกว่า บ้านหนองปากกาแยงนี่สวย บ้านนอกสุดๆนะ เฮ้ยเราเลี้ยวซ้ายอะ แล้วเราไปทางโน้นไม่ได้นะ ผมเคยแล้วนะ เดี๋ยวผมจะไปให้ดูว่ามันไปได้ไหม ดูนะ ตุ่ม ไม่ได้นะ ก็คือสุดเขตอะ แต่ว่าแผนที่มัน มันยังให้ มันยังให้ไอ้นั่นน่ะ มันยังให้ไปอยู่ แต่ว่าทางตันแล้วฮะ อุ้ยโทษครับ โทษครับ ไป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  อะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เออ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย นี่มันอะไรกันครับเนี่ย รถชนกันอีกแล้วมั้ง ชนมั้ยนะ รถไม่ชนอะนะ รถติด รถติดกันเฉยๆ มาทำมา ทางใกล้ตันแล้วนะ จะแซงก็ไม่แซงอะ เพราะว่ารถคันหน้าสุดๆเนี่ย น่าจะชนะเรามั้ง เส้นชัยถึงเส้นชัยทางตัน ถึงเส้นชัยไปแล้วฮะ เส้นชัยดา เส้นชัยชนะไปแล้ว เอ้ย ไป อะไรเนี่ย นี่มันอะไรกันครับเนี่ยเอ้ย วิฝนตกด้วยนะ นี่ฝนตกฝนตก วิ ตรงนั้นคืออะไรอ่ะ เดี๋ยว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  เชิญขึ้นได้เลยครับอุ้ยตรงนั้นทางไปอะไรนะนะ วิอยากไปว่ะ เหมือนเราอยู่บ้านนอกอ่ะ ไป เฮ้ยอารมณ์มันเราอยู่บ้านนอกเลยครับดูดิ เอ้ฮอนด้าแอคคอร์ดแซงแล้วครับ เออ แซงแล้วครับ ไป ฝนตกด้วยนะ วิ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  วิวิวิยังไง วิอะไรอ่ะ เจตักอยู่คันหน้าน้ำเงิน ไปไปวิ มีผู้โดยสารเต็มละทางด้วยครับ เฮ้ยมีเต็มละทางด้วยครับโอ้ย โคตรเฟี้ยวอ่ะ อู้ได้ตังค์เยอะน่าดูฮะดูดิ ตั้งเก้าสิบห้าคน ปึ๊บ รถไหลรถไหลอ่า เชิญขึ้นได้เลยครับ คณะจะแซงแล้วครับนี่เล่นกับเพื่อนแบบนี้เลย น่าเล่นมากๆครับ บีแต่เล่นกับเพื่อนหน่อยฮะเออ เฮ้ยมีรถแมคโครด้วย วิโคตรเฟี้ยวครับ มีรถแมคโครด้วย แมคโครทำอะไรวะนะ วิ ลงไปทำอะไรวะ ทำบ้านนะมั้ง ไม่ทำเสร็จสักทีเลย เสร็จก็ไม่เสร็จ เชิญขึ้นได้เลยครับอุ้ยตรงนี้ ร้านซ่อมอะไรวะ เอารถชนกันอีก รถชนกันอีกแล้ว อะไรเนี่ยแซงรถคันนั้นแล้วมาชนรถผมอีกเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวขอดูร้านนี้ก่อนซ่อมอะไรวะ ซ่อมรถยนต์ วีรถชนกันวะ อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเว้ย เอ้ย อุบัติเหตุนี้เจอตลอดเลย ถ่ายไปเลยถ่ายเก็บไปเลย อีเอ้ย เฮ้ยติดเลยอ่ะ ติดแค่นี้ออกไม่ได้เลยอ่ะ อีติดอะไรวะอ้าวลืมลืมลืมดึงเบรกมือ เฮ้ยเพื่อนขี่ชนทำไมวะ ขี่ชนอะไรถามมา นี่
โอ้ถ่ายเลย นาทีแล้วเนี่ย
ชนอะไร คุณพี่ชนอะไรผมถามผมมาถามผมมาพี่ชนอะไรมาถามหน่อย
มาใช่ไหมตอบมา
พี่ชนอะไรมาตอบหน่อยพี่ตอบหน่อยครับ
ได้เวลาอาบน้ำแล้วนะคะลูก
เอออะไรเนี่ยรถชนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ถอยออกก็ไม่ได้ด้วยนะ รถติดกันนี้เลย เอ๊ะทีหลังมันต้องจอดแอบแอบอ่ะ อันนี้มันจอดกลางถนนเลยฮะมันเลยแบบติดอย่างเงี้ย ออกไหมเนี่ย น่าจะออกนะ เอ๊ะแต่สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาด คลิปใหม่ๆนะ เสียงก็ไม่ได้ยินด้วยนะ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ด้วยสวัสดีครับ จากเวลาขอลาบ๊ายบายฮะ คุณพี่ชนอะไรมาตอบผมมา ตอบผมมาทำหน่อยครับ ถามผมหน่อย ว่าพี่ชนอะไรมา ข้างในรถไม่มีคนเลยวะข้างในรถผมอะ ชนอะไรผมก็ไม่รู้อะ ขี่ซิ่งหรือไง เออรถไม่มี กาย อะไรของพวกเขาเนี่ยเอ้ย นี่ชนกันไปมางี้แหละ ไป อย่าลืมอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆคราวหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย